แจ่มซีฟู้ดนะ มันเยิ้มๆเลยนะครับ เสือร้องไห้น้ำตาเสือยังไหลออกมาเลยนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> กินน้ำตาเสือ คิดถึงเมืองไทยเลยจริงๆ
หอมเข้มข้นเลยแหละ
โห แล้วนี่ดูแลกิจการยังไงเนี่ย
ก็มาดูร้านทุกวัน
มาดูร้านทุกวันเลย ตอนนี้ผมยังอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ และที่นี่คือร้าน The Best นะฮะ เป็นร้านซินดาดพรีเมียมเลยนะเน้นในโลกโซเชียลนะ ใน TikTok เต็มไปหมดเลยครับ ว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลย แล้วก็ร้านนี้สวยมากๆ คือร้านสีขาวนะ ที่น่ารักมากๆเลย คือเขาทำแบนเนอร์ต้อนรับผมด้วยอ่ะ สบายดี <laughs> สบายดี สวัสดี โห แล้วนี่ดูแลกิจการยังไงเนี่ย
ก็มาดูร้านทุกวัน
มาดูร้านทุกวันเลย โอ้ นี่คุณเบสครับ เจ้าของร้านที่นี่นะครับ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมครับ
ครับ
<laughs> มาเสิร์ฟได้ไหมครับ <laughs> โอ้โห นี่เจ้าของร้านตัวจริงมาเลย
ละ
<laughs> อยากมาต้องนานแล้วร้านนี้
โดย
เพียงแค่รู้ว่าที่นี่มีร้านซินดาดเนื้อพรีเมียม อยากจะมาลองเลย
เจ้ายินดีเจ้า
จัดมาให้ผมเลยแล้วกัน ผมไม่รู้หรอกว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ได้เลย เดี๋ยวแนะนำเป็นสุดเฮือใหญ่เลยเจ้าเพราะว่าตัวนี้เป็นจะเป็น signature ของห้างเฮา
อ๋อ
และยังเป็น signature ของหลวงพระบางเลย เพราะว่าจะมีที่นี่ที่เดียวที่จะเป็นอ่าเป็นสุดเฮือที่ใหญ่แล้วก็เขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สองแบบให้ให้เลือกเลยเป็น
โอเค อ่า สองอย่าง
original แล้วก็จะเป็นสูตรมักถั่วดิน
โอ้ย อ่า
เป็นของห้างเฮาเองแซ่บเจ้าสุดเฮือหลวงเป็น
โอ้โหชุดใหญ่มากเลย
เป็นสุดใหญ่เป็น signature ของห้างเฮาเลยแหละว่ามาคันมาหลวงพระบางต้องได้กิน
อื ม ต้องมากินนี่
ซินดาดสุดเฮือเลยเจ้า
ผมเห็นในโลกออนไลน์ชุดเรืออย่างนี้
โดย
ตอนแรกนึกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่ใช
บ่แม่นบุฟเฟ่เป็นสูตรให้เลยสูตรนี้แกกินได้ประมาณสี่ถึงห้าคน
่ เป็นชุดอย่างนี้เลย อื
ได้กินอิ่มแบบสบายเลยเจ้า
ม
โอเค
ลองมาดูในเนื้อพรีเมียมมากๆเลยคุณ
นี่ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยเจ้า
หิวเลยอ่ะ
ถ้ามาจำนวนน้อยเนาะเป็นประมาณสองหรือสามคนเขาแนะนำเป็นสุดรวม
อ่า
ตัวนี้กินได้ประมาณสามคน
โดย
เป็นสุดรวมจานใหญ่เจ้าตัวนี้
อื ม อือฮึอืม
คันมาเบสคาเฟ่เนาะนอกจากซินดานแล้วเขายังจะมีเฟอเฮือเจ้า เฟอเฮือเดี๋ยวเอาเฟอเฮือมามาให้อ้ายซิมเลยเด้อเจ้า
อืม
แล้วก็จะมีอ่าทางผัดไทยกุ้งอ่าเป็นหลักๆของเราเลยแล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะเจ้า
อืม อืม โอเคมา คิดถึงเมืองไทยเลยจริงๆเชื่อไหมว่าผมมาลาวนี่ประมาณ
หอมเข้มข้นเลยแหละเจ้า
สี่สิบ วันกลับบ้าน ห้า วัน สิบ วัน ต้องมากิน
ลาวมันเป็นบ้านที่ทองต้องมาต้องได้มาชิมเจ้าต้องได้มาชิมเจ้า
อืม หอม
ลองเบิ่งว่ารสชาติที่คืออยู่ไทยบ่
อืม
คือเลย
เข้มข้นจริง อยู่ไทยเลย
เจ้า
ผมยังไม่ได้กินเนื้อขอกินเนื้อนะ
คือเลยเนาะเจ้า เลย
อืม นุ่มจริง
โอเคเนาะ นุ่มจริง
ผมเห็นแล้วว่าเนื้อพรีเมียม
อือฮึ
มาทำก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อมันก็พรีเมียม
แม่นแหละเจ้า มันคือสดทุกมื้อเลยเขาจะบ่เอาอ่าเขาจะสั่ง
อืม
สั่งซีนเขาทุกมื้อเขาจะบ่เอาตัวเก่ามาเฮ็ด คือตัวนี้คือการเอาเป็นอันสุดสุดเฮือเฮานี่ก็เป็นซีนที่ขายอยู่บ้านเฮาเอามาจากตลาดบ้านเฮาแท้ๆจะบ่แม่นว่าเอานำเข้าหรือว่า
อ่า อืม อือฮึ
เอาอันนั้นเป็นซีนที่แช่แช่แข็งเนาะอันนี้เป็นซีนสดๆเลยเจ้า
อืม โดย
โดยทุกอย่างเป็นสดหมดเจ้า
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือด
เอายัง
โอเคพร้อมเลยโอเคลุย
ลุย มา
อ่าเบ็ดเอาน้ำมันใส่ก่อนเอา
โอ้อายชอบอันนี้เด้ออ๋อต้องลงน้ำมันก่อน
อืม ลงน้ำมันก่อน เบ็ดลงก่อนต้อง
เห็นไหม ผมต้องตามเจ้าของร้านเขาเด้
<laughs> โอเคนี่ ຊີ້ນດາດຢູ່ບ້ານຮ້ານเฮานี่จะแตกต่างจากບ່ອນອື່ນอยู่อยู่ບ່ອນว่าเฮาจะซอยเนื้อนี่หนากว่าบ่อนนอนหนากว่าร้านอื่นเนาะจะสังเกตเบิ่งได้เนาะเจ้าอันนี้เต็มปากเต็มคำเลยแหละตอนเฮาเฮ็ดให้เต็มปากเต็มคำเลยเจ้า
อืม อืม เต็มปากเต็มคำ เลย ถ้าเนื้อพรีเมียมจริงเนี่ยมันจะนุ่ม
โอเค ลองดู ลองดูเจ้า
อืม น้ำจิ้มนะก็มีให้เลือกนะอันนี้นะสูตรดั้งเดิมนะแล้วคนลาวก็มักจะชอบกินถั่วใช่ไหมแต่ผมเห็นอีกอันเนี่ยน่าจะเป็นแจ่วซีฟู้ดเป็นเป็นลักษณะของน้ำปลามะนาวละที่คนไทยคุ้นเคยมากเลยผมว่าอันนี้ก็เด็ดจริงๆแล้วคือสามสูตรเลยนะแต่พี่เขาบอกว่าดั้งเดิมกับถั่วนะสามารถผสมกันได้เอาเข้าจริงๆก็สนุกดีนะ
เจ้า อ่าฮะ ผสมกัน <laughs> เจ้า
นะ
แม่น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 เออมันหลากหลาย
มันหลากหลายดีนะ
มันมีมันมีหลายอย่าง
มา
อ่าเทอรี่เบิ่ง
เจอเทริยากินะ
โอเค
เทริยากิลองดูกับ
คิดเลย
ถั่ว
โอเค
เต็มปากอื้อหืออื้อหือ
รสชาติแจ่วถั่ว
พูดไม่ได้เต็มปากมาก
<laughs>
มันฉ่ำมากในปาก
นุ่มนุ่มบ่ซี้นเป็นโอเคเนาะ
นุ่ม อืมนุ่มแซ่บจริง
เออนุ่ม ซี้นดาดเจ้าเจ้าอือฮึ
อืมครับอือหือจะกินเสือให้ร้องไห้เลยผมว่าปากผมไหม้แน่เลยรอแป๊บหนึ่งก่อนเพราะมันร้อน <laughs> รอแป๊บหนึ่งก่อนอื้อหือ
ไอเพชรขี้มาใส่อีกลูกขี้มา
เต็มปากมากๆอะฉ่ำเข้าไปในปากอะ <laughs> พูดไม่ได้ แจ่มซีฟู้ดนะมันเยิ้มๆเลยนะครับเสือร้องไห้น้ำตาเสือยังไหลออกมาเลยนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> กินน้ำตาเสือเด็ดอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นอะไรเจ้า
เด็ดอ่ะ
เด็ดโอเคเนาะ
แซ่บ
แซ่บโดย
แซ่บ
โดย
จริงกินนี่กินนี่แล้วมากินนี่กลับมาวนเวียนกันใหม่มันเป็นสามสี่รสชาติเลยมันแซ่บนะ
มันมันผสมผสานเข้ากันได้ดีมันลงตัวเลยเนาะเจ้า
โดย มันเบรกโดยนี่แบบว่ามีหลายธุรกิจเลยเหรอเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มี ครับ มันเป็นธุรกิจในโซนเดียวกันเลย ก็คือเขาจะมีร้านกาแฟนำ
เออ นี่มีร้านกาแฟ
มีร้านกาแฟเจ้า
อ๋อแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นขาย ประเภทเครื่องดื่มแล้วก็เป็นขนมด้วยเจ้ามีครบเลย
ขายเครื่องดื่ม ครบเลย แล้วผมเห็นข้างหน้าเป็นร้านนวดใช่ของป้าป่ะ
เป็นร้านนวดก็เป็นของธุรกิจเดียวกันเลยเจ้า
เอ้า เป็นที่เดียวกัน
เป็นอันเดียวกันเลยครับมีร้านนวดพร้อม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งร้านนวดกันเลย
อ๋อ คือมาที่นี่คือมีกินกาแฟ
มีกาแฟแด่แล้ว
มีร้านนวดด้วย
เจ้า
แล้วก็มากินซินดาดด้วย
ขายขายของขายขนมขายอะไรของคบเคี้ยวมีครบทุกอย่าง
โอ้ครบเลย
ครบวงจรเลย
ตกลงจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> จะเอาทุกอย่างเลย ก็คือแบบว่าลูกค้าเข้ามานี่เนาะเพิ่นพาลูกพาหลานมาเขาจะให้ได้กินหมดทุกอย่าง
โดย
มีไอ มีกระแลมพร้อมลูกเออเด็กน้อยมากินกระแลมเขาก็มีกระแลมให้มีขนมให้
อืม อืมฮึเดี๋ยวเข้าไปดู
ลองชิมกาแฟเฮาเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้มีหมดเลยหมากไม้ปั่นนู่นนี่นั่นสมูทตี้นะ
มีครบหมดเลยเจ้า
อืม
อ่าส่วนหลายลูกค้าจะมักสั่งเป็นอเมริกาโน่มะมะพร้าวเจ้าเออ
อ่า อ่ะมาลอง ลองดู และนี่ล่ะ เบสทานอะไร
อร่อยมาก
คือ
เอ่อมัทฉะ
มัทฉะ green tea อ่า
ค่ะ สตรอเบอรี่
มัทฉะสตรอเบอรี่เจ้า
ใส่สตรอเบอรี่ด้วย นี่สูตรของเราเองป่ะเนี่ย
สูตรที่ร้านสูตรที่ร้าน
สูตรที่ร้านอ๋อ สูตรของที่ร้านเขานะครับ อเมริกาโน่กับมะพร้าวครับ เขากินกันอย่างนี้นะ ดูดจากล่าง คุณจะได้มะพร้าวอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วดูดขึ้นมาคุณจะได้อเมริกาโน่ แล้วมันผสมอยู่ในปากอ่ะ หรือบางคนนะ อยากจะคนก็คนเลยนะ แต่มีวิธีการกินก็คือเขาจะดูดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับ <laughs> อืม หอมมะพร้าว น้อย ขอบใจเด้อ ขอบใจหลาย สบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสบายดีโดย
เจอกันอีกแล้วสบายดี <laughs> มากินที่นี่เป็นไงบ้าง
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บดี
<laughs> อ่ะแล้วมารู้จักร้านนี้ได้ไง
นี่
คุณแม่นี่ดาว TikTok ปะเห็นใน TikTok ใช่ไหม
ผู้นี้เพิ่นอยู่นี่ประจำอยู่หลวงพระบางเพิ่นพามากิน
อ๋อ ผมก็เหมือนกัน ผมก็เห็นใน TikTok ผมก็เลยมา ก็เลยมาเจอกันอีกเที่ยวหนึ่ง
โดย
โดยขอบใจแล้ว
กินแล้วเหรอ
เนี่ยนั่งอยู่โต๊ะนั้นเลย
แซ่บบ่
แซบเนาะ
นะ
กินกินนำกัน
จ้า
แซบหลาย
นี่ก็ได้กินนำ
เออ
โอ้นะ
กันก็ได้
โดยขอบใจเด้
จ้าขอบใจคือกัน
อขอบใจหลาย ขอบใจหลายม่วนๆเด้อ
โดย
โดยโดย
โดย
โห แล้วนี่ดูแลกิจการยังไงเนี่ย
ก็มาดูร้านทุกวัน
มาดูร้านทุกวันเลย โอ้ นี่คุณเบสครับ เจ้าของร้านที่นี่นะครับ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมครับ
ครับ
<laughs> มาเสิร์ฟได้ไหมครับ <laughs> โอ้โห นี่เจ้าของร้านตัวจริง ไปไปกินกันต่อ